ฮัลโหล ว่าไงแม่
พี่ไม่ใช่แม่น้องหรอก แต่พี่อะทำงานที่เดียวกับแม่น้อง แล้วตอนเนี้ย แม่น้องเขาไม่สบาย
โห ไม่เป็นไรหรอกพี่ กินยาพาราเดี๋ยวก็หาย แค่นี้แหละ หนูยุ่งอยู่
พรุ่งนี้แล้วสินะ ป้าจะได้เจอน้าลูก แล้วป้าจะลางานเลยหรือเปล่า
อ๋อ ยังจะเท่าแก่ เห็นว่าพรุ่งนี้นะเขาจะขับรถมาส่งน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันขอลาครึ่งวันแล้วกันนะจะจะรีบไปทำกับข้าวให้ลูก
อ๋อ มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะ ฉันดีใจด้วย ที่ป้าจะได้เจอน้าลูก
จ้ะ
นี่ป้า แล้วป้าไม่ชวนฉันไปกินด้วยเหรอ ฉันก็ดูแลป้าดีนะ
อ๋อ มาสิ มาสิ เดี๋ยวป้าจะทำเผื่อไว้นะ
โหเยี่ยมเลย โหป้า ทำอะไรกินเนี่ยกลิ่นหอมฉุยเลย
ทอดปลาจ้ะ
โอ้ทอดปลาแล้ว มีของผมไหมป้า
มีสิ
อ๋อ
รอเดี๋ยวนะ
แหม
นี่
ว้าว เอ้ยแล้วลูกสาวป้าถึงไหนแล้วอ่ะ
อ๋อ สงสัยใกล้ถึงแล้วล่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวผมไปกินก่อนนะครับป้า
จ้ะ
ขอบคุณมากครับไปละ
ฮัลโหลแม่
จ้า พอใจถึงไหนแล้วลูก
คือว่าหนูไปไม่ได้แล้วอะพอดีหนูมีเข้าแคมป์ที่โรงเรียนอะ เขาก็เพิ่งแจ้งมาเนี่ย หนูต้องไปแล้วแม่
จ้ะ งั้นหนูตั้งใจเรียนนะลูกนะ
เธอคุณลูกป้าพาใช่ไหม
ค่ะ
คงสะใจเธอแล้วใช่ไหม ที่ปล่อยให้ป้าเขารอเขาคิดถึง จนเขาจากไปอย่างทรมานอ่ะเธอคงไม่รู้หรอกว่าป้าเขาป่วยมานานแล้ว แต่เขาไม่ให้พวกฉันบอกเธอ เพราะว่ากลัวจะไปรบกวนเวลาเรียนมีค่าของเธอไง ป้าเขาตั้งใจทำงานหนักเก็บเงิน เพื่อจะได้พาเธอไปเที่ยว พาไปกินของอร่อยๆ ไปซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่ ทั้งที่เขาไม่เคยซื้อให้ตัวเองเลยแล้วเธอรู้ไหม ว่าปีใหม่ที่ผ่านมา ที่เธอสัญญาว่าจะกลับไปหาแม่ ว่าเขานั่งรอ
เฮ้ย พอละ อย่าไปว่าน้องเขาเลย
ผมอยู่ไม่ได้หรอกเท่าแก่ ถึงยังไงน้องเขาต้องรู้ ว่าแม่เขารักลูกขนาดไหน เธอจำได้ไหม วันปีใหม่ ที่เธอบอกเขาว่าจะกลับมาแล้วเธอก็ไม่ได้มา แม่เธอเขาลางานไปครึ่งวัน ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ไม่เคยหยุดงานมาก่อน เพื่อกลับไปทำกับข้าวไว้รอเธอ แต่แล้วเธอก็ไม่มา
ฮัลโหลตัวเอง ปีนี้เขาเขาดาวด้วยไม่ได้แล้วนะ เขาต้องกลับบ้านอ่ะ
โหตัวเอง ไม่มาได้ยังไงเขาอุตส่าห์บอกเพื่อนไว้ตัวเองจะมา เจอกับแม่เมื่อไหร่ก็เจอได้นะ แต่นานๆจะได้เขาดาวด้วยกันนะ
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลพอใจถึงไหนแล้วลูก
คือว่าหนูไปไม่ได้แล้วอะพอดีหนูมีเข้าแคมป์ที่โรงเรียนอะเขาเพิ่งแจ้งมาเนี่ย หนูต้องไปแล้วแม่
อ้างว่าติดนู่นติดนี่ติดนั่น เธอคงไม่รู้หรอกว่าเวลาทุกนาทีของแม่เธอ มันมีค่ากับเขาขนาดไหน อ๋อ ลืมไป พูดกับเธอไปก็คงไม่มีประโยชน์หรอก เพราะลูกอย่างเธอมันคิดไม่ได้ไง
เท่าแก่คะ หนูรู้สึกผิดมากเลยค่ะ ที่หนูไม่ได้กลับมาหาแม่ ที่ไม่ได้กลับมาดูแลแม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา หนูเคยพูดไม่ดีกับแม่ ไม่เคยบอกคิดถึงแม่ ไม่เคยบอกรักแม่ ทำได้แต่บอกรักแม่ตอนที่แม่จากไปแล้ว
คนเรานะ จะเห็นคุณค่าของมันอะ ตอนที่สูญเสียไปแล้ว ชีวิตคนเราอะ เป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ไม่มีใครรู้หรอก เราจะตายวันไหน สิ่งที่เรา ทำได้ ก็คือดูแลให้ดีที่สุด ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เราจะได้ไม่เสียใจภายหลัง นี่คือสมบัติของแม่หนู ถึงมันจะไม่มีมูลค่ามากนัก แต่มันก็พอให้หนูเรียนจบปริญญาตรี มีงานทำดีๆ ถ้าหนูรู้จักใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ลุงเสียใจด้วยนะ
แม่คะ หนูจะตั้งใจเรียน แล้วก็จะรีบกลับมาดูแลแม่นะคะ
ชื่นใจ จ้ะลูก
หนูขอโทษค่ะแม่
เมื่อไรที่ลมยังคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึงแม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ เอาฝันนั้นไป ฝาก